อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคำพีร์วิธีรวย เอารวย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  เอาละครับทุกผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะฮะช่วงนี้เนี่ยคุณตุ๊กตาอุบลวรรณนะครับคุณแม่การศิรินะครับจะมาเล่าประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์กับแฟนๆรายการทุกท่านอย่าไปไหนผมว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับต้อนรับทั้งสอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่ค่ะ
อืม
อืม
เอ๊ะ ปกติเห็นมากับคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อป่วยใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณพ่อป่วยแต่ว่าตอนนี้คุณพ่อก็คือสุขภาพดีขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็หลายคนทราบอยู่แล้วว่าพ่อตุ๊กตาเนี่ยเป็นเบาหวานแล้วก็เป็นความดันเป็นหัวใจแล้วก็เป็นไขมันอุดตัน
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือเขาเป็นเนี่ยชีวิตเขาไม่มีความสุขเพราะเขาต้องอยู่กับการกินยาเยอะตุ๊กตา
อืม
อืม
เขาพยายามที่จะหาทุกวิถีทางในการที่จะดูแลเขาเพราะว่าเขากินข้าวไม่ได้กินอะไรก็ไม่ได้เลยแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยไม่อยากอยู่เพราะอยู่
อา
ครับ
ไปก็เป็นภาระให้กับลูก
อืม
จนกระทั่งแบบเราก็พยายามที่จะหาสิ่งดีๆมาเสริมสุขภาพคุณพ่อเพื่อให้ควบคู่ไปกับยาจนกระทั่งมีโอกาสได้มาเจอกับคุณหมอดำรง
อืม
คุณหมอดำรงท่านก็แนะนำตัวเห็ดหลินจือแดงตัวเนี้ยให้
ครับ
อืม
กับคุณพ่อได้ลองทานควบคู่กับยาค่ะตุ๊กตาก็ให้คุณพ่อเนี่ยทานมาตลอดแล้ว
ค่ะ
อืม
ปรากฏว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าคุณพ่อเนี่ยจากไม่มีเรี่ยวแรงก็ลุกขึ้นมามีเรี่ยวแรงมากขึ้น
อืม
อืม
กินข้าวได้มากขึ้นเดินเหินกระฉับกระเฉง
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตมีความสุข
อืม
แล้วคุณหมอเนี่ยที่ตรวจคุณพ่อเนี่ยก็สั่งลดยาคุณพ่อจนปัจจุบันเนี้ยคุณพ่อเนี่ยทานยาเหลือแค่สองเม็ดจากที่เคยกินเป็นกำๆ
อือ
เออ
ค่ายาเนี่ยจากแบบว่าแพงหลักหมื่นตอนนี้ก็คือไม่จ่ายแล้วอะ
หือ
ครับ
เราก็รู้สึกดีที่แบบ
อืม
อืม
เออเราได้พ่อคนเดิมกลับมา
อืม
แต่เพิ่งมารู้ความจริงเพราะแม่เพิ่งมาบอกเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ
ว่า
ว่าแม่เนี่ยก็เป็นแต่ไม่ยอมให้ตุ๊กตาทราบ
อ้าว
เอ้า
ทำไมอะคุณแม่เป็นอะไรคะ
คุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อคุณแม่ก็เป็น เบาหวานความดัน
เออ
ไขมันแล้วก็ แขนแข้งขามือเท้าชาแล้วก็ปวดปวดปวด
อ๋อ
อืม
เข่าปวดอะไรมากเลยค่ะ
เหมือนคุณพ่อเลยไหมคะ
ก็ไม่เหมือนแต่คุณพ่อเขาช็อกอะเขาเป็นมากกว่าแม่
อ๋อ
อ๋อ
แต่พอแม่แบบว่า
มันมีอาการยังไงครับแม่แม่ฮะแรก
ที่แรกอะหน้ามืดหน้ามืด
ๆหน้ามืดก่อน
อืม
อยากจะอาเจียนแบบ
เออเออ
อยากจะฉี่ทั้งวันนะคะ
อืมอืมอืม
อ๋อครับ
แล้วก็มือเท้าชาก็เลยเอ๊ะ
รู้ไหมว่าตัวเองเอ๊ะผิดปกติแล้วนะแล้วไป
รู้แล้วค่ะผิดปกติเอ๊ะเป็นอะไรเนี่ยเราก็เลยไปหาคลินิก
เออ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปหาคลินิกปรากฏว่า เบาหวานขึ้นเยอะสงสงสารแบบจะบอกลูกก็ไม่ได้สงสารลูกแบบ
เออทำงานเยอะคนเดียว
ใช่ทำงานเยอะแล้วตอนพ่อเข้าโรงพยาบาลน็อกอ่ะก็เสียไปหลายแสนแ
อืม
เออ
ล้วก็ไหนจะค่ายาพ่อเดือนตกสามสี่หมื่น
อืม
อืม
ค่าใช้จ่ายในบ้านก็เป็นแสนละ
อืม
ว่าทำไงไม่บอกตอนนี้ก็ไปคลินิกที่เราไปตรวจอ่ะ
อืม
แล้วได้ได้อะไรมาคะไปคลินิกได้ยาได้อะไรมา
ครับ
ก็ได้ยาสิเขาก็ให้ยามาบรรเทา
เออ
บรรเทาแต่มันก็เยอะเหมือนกันน่ะก็เป็นหลักหมื่นเหมือนกันนะ
อืม
โอ้
คะ
คือหมอก็บอกคุณแม่เลยบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็น
โห
เป็นค่ะเพราะว่าตรวจเลือดเอาไปเช็ค
ครับ
จ้ะแล้วก็เลย
อืม
อืม
เอ๊ะไม่ไม่บอกลูกก็เห็นตัวอย่างพ่อมาแล้วก็สงสารลูกมากอ่ะแบบ
อืม
เนี่ยทำไงเราก็ทนรักษาหมอนั่นแหละ
ครับ
กินมั่งหยุด
อืม
แล้วมันดีขึ้นไหมล่ะ
มั่ง เพื่อให้ประทังมันก็ประทังไป
ประทังไป
อืม
ประทัง
ไม่ให้
เออ
แต่ต้อง
ตรงๆ
กำเริบ
แต่ต้องกินยาเนาะ
เดิม
ครับ
เพราะเรากินยาอยู่มันก็ไม่กำเริบแต่บางทีมันก็
เออ
ประทังประทังจนลูกเขาเอาเห็ดหลินจือแดงอะไปให้พ่อ
อืม ตอนนั้นคุณตุ๊กตาก็ไม่รู้หรอกว่าคุณแม่เป็น
อืม
ไม่บอก
อะไร
ไม่
ใคร
เออ
บอก
ทั้งนั้น
เก็บเป็นความลับเลย
ไม่ทราบ
เอ๊ะครอบครัวนี้เขามีความลับกันเยอะนะ
นี่ก็เฝ้าสังเกตเฝ้าสังเกต
ใช
<chuckles>
่
ไม่
พ่อกิน
เออ
บอกอ่ะ
ใช่ไหม
ก็สงสารลูกอะทำงานเดือนละเป็นแสนแล้วมาเราอีกอะ
อืม เออเออเออ ครับ เออ
ก็คิดคิดไปต่างๆนานาแล้วก็แบบ มันเรื่องจริงอ่ะ
เออ
มันก็เลยไม่กล้าบอกก็
ครับ
ตอนนี้แอบละเอ๊ะเขาเอาเห็ดมาให้พ่อกินเนี่ยเห็ดหลินจือแดงเนี่ยเราแอบกินมันมาให้ทีสามสี่กล่องเราก็แอบกินไปเรื่อยๆจนพ่อเขาบอกว่าเอ๊ะ
อืม
กล่องเห็ดไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เราก็ ออมแอมออมแอมไม่อยากจะพูดจนมาตอนหลังพ่อก็ดีขึ้นจนพ่อเขาไปรักษาแบบ อนามัยอะค่ะไม่เสียตังค์เลย
อืมอืม เออเออ
อืม
ไม่เสียตังค์เลยเราก็ต้องบอกพ่อแต่บอกว่าอย่าเพิ่งบอกลูกนะ
เออ
เนี่ยฉันฉันเป็นน่ะฉันแอบเอายาแกไปกิน
อืม ครับ
มันดีจนตอนหลังเนี่ย เลยแบบ บอกพ่อแล้วพ่อก็เลยบอกงั้นไปอนามัยเพราะว่าไปหาคลินิกหมอที่คลินิกก็บอกว่า เอ๊ะป้าไปทำอะไรมาล่ะเดี๋ยวนี้
อืม
อืม
อะไรก็ลงลงเออดีแล้วเว้ยดีขึ้นลูกไม่รู้เราก็คิดว่าไม่ต้องบอก
ครับ เออ
ก็พากันไปที่อนามัยก็ไป
อืม
อืม
รักษา
อืม
รักษาฟรี
ครับ
รักษาฟรีแบบผู้สูงอายุอะค่ะ
อืมอืมอืม
ก็เลยไม่เสียตังค์ทั้งพ่อทั้งแม่
ครับ
จนตอนหลังก็พอเรา พอสุขภาพดีขึ้นเราก็เลยบอกลูก
อ๋อ
ถึงมาเล่าให้ฟัง
ว่าทั้งหลายทั้งปวงนี่เป็นเพราะว่าไปแอบกินยาคุณพ่อ
เออ ใช่
ไปแอบกินตัวเห็ดหลินจือตัวเนี้ยของคุณ
ใช่ค่ะ
เออ
พ่อ แล้วก็เหมือนพ่อเขาก็โวยวายว่าแบบเฮ้ยใครขโมย
อื
ใครเอาเห็ดไปก็ปรากฏว่าเป็นแม่
ม
แล้วเขาก็มาบอกตุ๊กตาว่าเนี่ยที่เอามาให้อ่ะหมดแล้วนะ
อืม
เราก็แบบอุ้ยทำไมมันหมดเร็วจังเลยอะพ่อ
พ่อกินเยอะไปหรือเปล่า
พ่อกินยัง
อืม
อะไรเออ
ไงเนี่ยทำไมหมดเร็วจัง ถึงมารู้ความจริงพ่อก็มาบอกแม่ก็เลยมาบอกว่าแม่เนี่ยก็เป็น ซึ่งแม่
อืม
อืม
เขาจะรู้สึกถึงถึงการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมที่ว่าเพื่อนแม่ก็ทักแล้วแม่ก็
ครับ
ใช่
รู้สึกจากที่แม่
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเป็นไปวัดไปเราชอบไปวัดไปวาบ่อยๆอ่ะเราจะนั่งพื้นไม่ได้เลยต้องนั่งอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
บางทีเราคิดว่าเอ๊ะเรานั่งเสมอพระนะ
อืม
แต่ตอนหลังอ่ะมันดีขึ้นจนแบบ
<chuckles>
เพื่อนๆก็ถาม ไปเขาไปอินเดียไปพม่าไปต่างๆนานาเอ๊ะ ทำไมอะไรมันดีขึ้นเราก็เลยบอกว่าไม่รู้ใครจะเชื่อก็ไม่เชื่อนะ
อืมอืมอืม
เนี่ยเรากินเห็ดหลินจือแดงเนี่ย
เออ
อืม
มันแกล้งหรือเปล่าวะทำไมมันขึ้นเขาขึ้นอะไรได้จะเคยบ่นปวดบ่นอะไรเงี้ย
เออ <chuckles> เหมือน
อืม
เพื่อนเขาก็ทักเพราะเราจะเป็น
<chuckles>
เออ
ทัวร์ธรรมะกันนะคะ
เออเออเออ
อืม
เพื่อนเขาก็ทักเราก็เลยบอกว่า เนี่ยเรากินเนี่ยล่ะ
อืม
เรากิน
อืม
อืม
เห็ดหลินจือแดงนี่แหละอาการเราดีขึ้น
ค่ะ
อืมอืม
อะไรขึ้นเนี่ย จน
ซึ่งซึ่งตอนแรกเนี่ยต้องบอกกับคุณผู้ชมก่อนละค่ะว่าคุณแม่เนี่ยทานยาเยอะนะคะกินทีเป็นกำๆเลย
ครับครับ
ใช่
แล้วพอเขามา
กินเหมือนพ่อเลย
กินเออแล้วพอแม่มาทานเกล็ดลิ้นจือแดงตัวเนี้ยแม่เขาก็ตอนนี้ยาเหลือกี่เม็ดแล้วแม่
อืม
ก็ เช้าสองเย็นสองแค่นั้นเอง
อ่า แล้วก็ไม่เสียค่า
ครับ
อืม
รักษาแล้ว
ไม่เสีย
เดี๋ยวนี้จะเห็นว่าสีหน้าสีตาของคุณแม่เนี่ยสดใสนะ
ใช
ใช่ค่ะ
ส่ดใสแล้วก็แข็งแรงอ่ะดูดูเป็นคนแข็งแรงอ่ะ
ค่ะ
แข็งแรงค่ะไม่เป็น
เออ
ยังคิดเลยว่า
ไม่
เอ๊ะ
เออ
ชาหายชาหายอะไรแบบ
ค่ะ ใช่ไหม
เออ
เหมือนคนไม่ป่วยเลยค่ะคุณ
สุขภาพดีขึ้น
ใช่ครับ
แม่
ใช่ค่ะ
อืม
เขา
อืม
เห็น
นอนหลับเต็มที่เพราะเมื่อก่อนเขานอนไม่หลับค่ะ
นอนไม่หลับ
อืม
อืม
ปวดหัว
อืม
ลุกขึ้นฉี่บ่อยๆ
อ๋อ เหรอ เอ่อ ก็ไม่ไม่ฉี่บ่อย
อืม
คือคนเป็นเบาหวานจะลุกขึ้นฉี่ทุก
ใช่ค่ะจะต้องฉี่บ่อย
ตื่นตื่นทีเดียวตีสามไม่ค่ะตื่นตี
ตอนนี้ไม่เลยใช่ไหมคะ? เออ
อืม
สามก็ฉี่ทีเดียวก็
ครับ
เวลาที่ตุ๊กตารู้แบบเนี้ยตาก็รู้สึกว่าเออ เข้าใจแม่เนาะแล้วก็รู้ว่าแม่เป็นห่วงเราแล้วก็การที่ตุ๊กตาได้เห็นคุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพ
อืม ครับ อืม
ที่แข็งแรงหรือว่าสุขภาพที่ดีขึ้นเราก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็อยากที่จะบอกสิ่งดีๆเนี้ยให้กับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่ค่ะคุณหมอดำรงเนี่ยใจดีมากๆดูแลครอบครัวตุ๊กตาเนี่ยตลอดสามปีให้เป็นส่วนลดถึง
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็อยากจะมอบส่วนลดเนี้ย
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่ สามสิบ ท่านแรกนะคะที่โทรไปที่หมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะย้ำว่า หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด คุณจะได้ส่วนลดเดียวกับครอบครัวตุ๊กตาเลยก็คือสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นั่นเองและที่หมายเลข
อืม
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เนี่ยก็จะมีทีมผู้เชี่ยวชาญนะคะคอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพด้วยที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชมรายการแล้วอยากจะสั่งไปให้คุณพ่อคุณแม่
ครับ
ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าคนที่เรารักเนี่ยก็แจ้งที่อยู่ให้
อืม เออ แจ้งปลายทางใช่ไหม?
อืม
ใช่ค่ะโทรไปที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
แล้วแจ้งเขาเขาจะไปส่งตรงให้ถึงหน้าบ้าน
ค่ะ
โอ
เลย
ค่ะ
้
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยดูแลนะคะสุขภาพแล้วก็โดยเฉพาะสุขภาพของคนที่เรารักดูแลได้ทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าปล่อยให้เป็นโรคก่อนแล้วค่อยมารักษาหรือหาทางแก้เพราะ
อืม
ครับ
คุณอาจจะแก้ไม่ทันก็ได้
อืม
อืม
โทรไปนะคะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด รับรองเลยค่ะว่าส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ให้กับคุณผู้ชม สามสิบ ท่านพิเศษจริงๆค่ะ
ครับแหม
อย่าลืม หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ
คุณแม่สบายดีนะฮะตอนนี้สบายสบายไปเที่ยวทัวร์ธรรมะได้ปกติแล้ว
สบายสบายค่ะ ไปพม่ามาสามรอบแล้วไป
โอ้
โอ้โฮ
อินเดียไป
พม่า
พม่านี้ adventure มากนะ
ใช่ ถนนเขาไม่ค่อยดีไง
เออ
ใช่แล้วก็ชอบขึ้นเขาไปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นเขาไปไหว้
เออ
ทุกวันนี้ก็ทัวร์
ขึ้นเจดีย์เมืองอะไรนะ
ครับ
พุกามหรือยัง?
พระธาตุพระธาตุพระธาตุอินแขวน
ไปพระธาตุอินแฝน
จริงเหรอ?
เออต้องไปต้องไป
ไป ไป
เออ
adventure อ่ะก็ขอบคุณนะครับคุณตุ๊กตา
ยอดเลย
ค่ะ
แล้วก็คุณแม่นะครับ
ขอบคุณ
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 ค่
ค่ะคุณแม่
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ะ
หมด
สวัสดี
ค่ะ
เวลาแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คัมภีร์วิถีรวย
เชิญพี่น้องชาวไทย จะพาไปดูลู่ทาง